ก็กราบสวัสดีพี่น้องประชาชน ในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองมุกดาหารหรือเขตใกล้เคียงนะครับสำหรับสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองมุกดาหารหรือที่ประชาชนเข้าใจในโรงรับจำนำ
วันแล้วตรงนี้มันจะเปิดเทอม
เปิดเทอมไงครับใช่ครับ
จะมา
25,000
25,000
ขอบัตรเลย
<laughs>
เก็บรักษา
ครับ ส่วนมากเป็นประคำนะครับตัวนี้
เงินสดครับรับไทย
ที่เงิน
อันนี้ก็เงินสด
ครับ ส่วนมากเป็นทองนะครับของเรา หลัก
การเก็บรักษาสิทธิปลอดภัย
ในการเก็บรักษานะครับ
รักษาทรัพย์สินที่มันนำมาจำนำ
เนื้อมุงเนื้อปุ๊ก
เครื่องเงิน
ของทองพวก เครื่องตัดหญ้าพวกไอ้
ครับ
อย่างนี้ก็เอานี้ก็เอาก็ถ่ายเลย ก็รับไปเลย
อันนี้ก็รับครับเรา
ไปเจียงเจ้าพายุก็รับอยู่เป็นของแปลกๆก็ถ่าย
โบราณ ยามาฮ่า เสาแรกของเดือน
โทรมาถามได้มีเบอร์ครับ
ครับ
มันจะได้ไม่ต้อง
เพราะที่เราลงข่าว สำหรับช่วงเปิดเทอมนะครับทางสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองมุกดาหาร ได้เตรียมเงินสำรองไว้ตอนนี้60 ล้านบาทนะครับ และสำหรับผู้ที่มาใช้บริการนะครับช่วงนี้สถานธนานุบาลเมืองมุกดาหารขอเรียนให้ประชาชนได้ทราบนะครับเงินต้นไม่เกิน 5,000 บาทคิดดอกเบี้ยร้อยละ25 สตางค์ต่อเดือนนะครับเงินต้นเกินกว่า 5,000 บาทคิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ1 บาทต่อเดือนนะครับประชาชนที่มาใช้บริการยังสามารถผ่อนเงินต้น หรือเพิ่มเงินต้นได้ ในกรณีที่เงินต้นไม่เต็มจำนวนนะครับสำหรับ ประชาชนในเขตพื้นที่ หรือใกล้เคียงนะครับ ที่จะใช้บริการ สถานเทศบาลเมืองมุกดาหารนะครับ สามารถตรวจสอบทรัพย์สินในการที่ท่านมาจำนำว่าปลอดภัยขนาดไหนทางสถานบาลเทศบาลเมืองมุกดาหาร พร้อมที่จะให้ ประชาชนตรวจสอบทรัพย์สินของท่าน ในการรับจำนำที่ปลอดภัยที่สุดนะครับ ก็ขอนำเรียนประชาชนที่ เดือดร้อนในช่วงเทศกาลช่วงเปิดเทอมนะครับ ก็ขอให้ มาใช้บริการโรงรับจำนำเทศบาลเมืองมุกดาหารเราได้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ